สวัสดีครับ วันนี้ทางแอดมินจะมาสอนการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Domain เข้ากับ Sale Page Gosell นะครับ เริ่มต้นนะครับให้ไปที่เมนู Sale Page ครับ เลือกไปที่ Domain นะครับ กดเชื่อมต่อ Domain นะครับ กรอกชื่อ Domain ของทางร้านค้าได้เลยครับ เสร็จแล้วกดเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นให้ทางร้านค้าไปที่เว็บไซต์ที่ทางร้านค้าได้มีการจดทะเบียน Domain นะครับ
いいねを押してもらうための
พอเข้ามาที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทางร้านค้าค้นหาในส่วนของวิธีการตั้งค่า Domain นะครับ ตัวอย่างที่เว็บไซต์ที่ทางแอดมินใช้ในการจดทะเบียน Domain นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ Z.com นะครับสำหรับเว็บไซต์ Z.com จะเป็นผู้ให้บริการสำหรับการจดทะเบียน Domain นะครับ แต่ถ้าหากทางร้านค้าใช้เป็นเว็บไซต์อื่น ลองค้นหาวิธีการตั้งค่าดูนะครับ ให้ทางร้านค้าคลิกไปที่ Domain ด้านบนนะครับ จะมีรายชื่อของ Domain ที่ทำการสร้างขึ้นมานะครับ ให้กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเลือกตั้งค่า Name Server นะครับ ให้เลือก Custom ครับ จากนั้นนะครับให้ทางร้านค้ากลับไปที่การตั้งค่า Domain ใน Sale Page นะครับ จากนั้นนะครับให้ทางร้านค้ากดปุ่มคัดลอกในส่วนของค่า DNS ทั้ง 4 บรรทัดมาได้เลยครับ ให้ทางร้านค้านำในส่วนของค่า DNS นะครับที่ได้มานำมาวางในช่อง Custom Name Server ได้เลยนะครับ
ためのおしゃれ
เสร็จเรียบร้อยแล้วกดจัดเก็บครับ เพียงเท่านี้ค่า DNS ก็จะถูกอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
したい。
ต่อไปนะครับทางแอดมินจะมาทดสอบในส่วนของการเชื่อมต่อค่า DNS กับตัว Domain นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่แอดมินใช้ในการตรวจสอบนะครับ จะชื่อเว็บไซต์ว่า who.is นะครับ ให้ทางร้านค้ากรอกชื่อ Domain ไปได้เลยครับ แล้วกดค้นหาครับ
SNS のせいで。
ถ้าหากทางร้านค้าเพิ่งมีการเชื่อมต่อค่า DNS กับตัว Domain นะครับ ระบบจะใช้เวลาในการเชื่อมต่อประมาณ 15-20 นาทีโดยประมาณนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบในส่วนของค่า DNS นะครับ ทางร้านค้าสามารถดูได้ในช่อง Name Server ครับ ว่าตอนนี้ค่า DNS มีการถูกอัปเดตแล้วเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ หลังจากตั้งค่า DNS เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันครับ สถานะจะขึ้นว่ารอการดำเนินการนะครับ รอทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบในส่วนของชื่อ Domain สักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 15 นาทีนะครับ
自分らしく
หลังจากเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ทางร้านค้าสามารถใช้ชื่อ Domain ของทางร้านค้าเพื่อเชื่อมต่อตัว Sale Page ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการทำงานในส่วนของชื่อ Domain ที่สร้างขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาทดสอบในการทำงานของ Domain นะครับ เลือกไปที่ Sale Page ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในหัวข้อ Domain นะครับ เลือกเป็นชื่อ Domain ที่สร้างขึ้นมาได้เลยครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับ ในหัวข้อ Sale Page URL นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว URL นะครับ ได้ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อของ Domain เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดคัดลอกครับ แล้วลองเปิด Sale Page ขึ้นมานะครับ จากการทดสอบนะครับ สามารถเปิดตัว Sale Page ได้เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลองทดสอบการสั่งซื้อดูนะครับ จากการทดสอบนะครับ สามารถทำการสั่งซื้อได้เป็นปกตินะครับ แสดงว่าตัว Domain ที่ทางเราผูกเอาไว้กับตัว Sale Page สามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
取ること会うこと
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอสอนการเชื่อมต่อ Domain เข้ากับ Sale Page นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
SN。